นะ ซึ่งตอนนี้มันขึ้นมามาเหมือนจะพักครึ่งโซนเนี้ย แล้วเป็นจุดจุดที่เลยที่จุดที่ต่ำกว่า ที พี ไส้หลังซิก เอช สี่ เนาะ
อืม
อันนี้เราก็มองแผนตัวเลขตรงนี้ไว้ก่อน ซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วมันเบรกขึ้นไปชน trend line แล้วมันไม่ยอมขึ้น อ่าเส้น trend line หายแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนไปแล้วมันอยู่ใช่มันชนมันชนนั่นแหละกรอบอะไร
ตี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 ไปเส้นเดียวตีไปเส้นเดียวก็ได้ ตีไปเส้นเดียวลากไว้เส้นเดียว ให้เราเห็นว่า trend line มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ แป๊บนึงกลับไปลากใหม่ อืม
ให้เราเห็นกรอบ trend line มันว่ามันจะวิ่งไปชนผ่านหรือเปล่า ถ้ามันผ่านเราก็จะมองเป็น ที พี ที พี หนึ่งที่เราเห็นไว้แล้วแหละ ว่ามันจะไปตรงไหน แต่ก็ยัง ยังคิดว่ามันจะขึ้นอีกอยู่ เพราะว่าที่มันลงมาเมื่อคืนเนี่ย แต่ว่าเรามันยังไม่จบอาทิตย์เนาะ มันเพิ่งจะวันอังคารวันพุธเอง มันราคา ราคาวิกมันเนี่ย มันยังไม่มา ยังไม่มาทำลายละไอ้ไส้หลังซิก เอ้ย ยังไม่มาทำลายไส้ซิกของตัว วิก ราคามันอยู่ที่สามสามสองเก้าสามจุดหกเก้า เมื่อวานมันมาไม่ถึง
อืม เกือบถึงนะ
อ่า นิดเดียวเอง แล้วเป็นที แล้วเป็น ที พี ที พี รอบตึงของ ของซิก ซิกเดย์ เนี่ย ย่อลงมา ห้าร้อย จุดแล้วเนี่ย อันนี้จุดเช็คราคา เห็นไหม จุด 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 trend line ตี trend line ผิดนะเนี่ย แหม จำราคาไม่ได้ จำราคาไม่ได้นะเนี่ย
ไหนให้หนูดูใหม่
เห็นไหม
อันนี้ถูกไหม
พีท
อ๋อเส้นนี้เหรอ
ไม่ใช่
เส้นไหนพี่
เส้นไหนที่มันผ่านเส้นล่างๆเยอะๆ ราคานู่นอยู่ภูเขาซ้ายมือสุดนู่นน่ะ
สี่หนึ่ง
หาเจอไหมเนี่ย เนี่ยซ้ายมือเห็นไหม
ก็ ไอ้ห้าศูนย์นี่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ฉันผิดละ
ซ้ายมือสุดเนี่ยเออโซนนู้นแหละ ข้างบนไส้ล่างก็ขึ้นข้างบน ต้องไปดู เอช หนึ่งถึงจะเห็นชัด เห็นไส้เมื่อวานตอนเช้าไหมแล้วก็เอาไส้เมื่อวานตอนเช้าอ่ะเป็นเป็นเกณฑ์เพราะว่า ไส้ก่อนไส้ไส้ที่มันจะเกิดทีหลังเนี่ยเรายังไม่รู้ไง
แล้วใจเมื่อวานตอนเช้า
ไส้สามสามอ่ะนะ
อ่ะขอโทษ
นั่นแหละไส้เขียวตรงนั้นแหละตรงลูกศรชี้อ่ะไส้เขียวล่างอ่ะ
อันนี้
ไม่ใช่
อันไหน
ราคาสามสามอยู่ตรงไหนเออ
อ๋ออ่ะ ตียาวละ
เออนั่นแหละแล้วปรับเส้นให้มันบางลงก็ได้
อืม
มันก็จะเห็นเห็นตัว trend line ที่มันวิ่งเนาะว่ามันราคามันพยายามมาเบรก ถ้าถ้าเราเห็น ตัวตัว trend line ที่เราตีถ้าเราพยายามตีเส้นให้มันอยู่ในกรอบเนาะในกรอบของราคาอย่างลงได้ด้วย ห้าศูนย์อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าให้เรา ไม่หลุดกรอบ ไม่เป็นคนนอกกรอบ
<laughs>
ทีนี้เราก็จะเออราคา